พบกับผม Toze Channel ครับกับ Thailand Max ที่สุดขีดตอนนี้ผมอยู่ที่เมืองพระประแดงครับอยู่ที่วัดแม่พระดวงหทัยนิรมลครับใกล้ๆกับโรงเรียนเซนต์แมรี่นะครับผมหรือว่าโบสถ์คริสต์แห่งพระประแดงนั่นเอง นะครับก็มาดูศิลปะ สวยๆสถาปัตยกรรมสวยๆครับของวัด โบสถ์คริสต์แห่งนี้นะครับหรือว่าวัดคางคริสต์ใช่โบสถ์คริสต์เนี่ยแหละครับแห่งนี้ สวยมากๆนะครับมุมบนมุมล่างสวยหมด ใช่เขาจะมี อ๋อมีไม่ค่อยเห็นนะ ใช่ๆฝั่งนี้พอเห็น สวยสวยเดี๋ยวจะได้ย้ายมาดูด้านข้างบ้างครับ หลบรถนิดนึงครับรถมาค่อนข้างเร็ว นี่ด้านนี้สวยเลย เห็นไหมโอ้โหนี่เต็มเลยมุมนี้
เเพ
เพลงล่าง ใช่
ไม่ได้แบบว่า
นี่ผมมีประตูด้วยนะครับ
ไม่ไปนอน
มีประตูด้วยครับ ใช่ แล้วก็มี ด้านบน ด้านข้างครับจะมี วัดชุมชนวัดโรมันคาทอลิกก็เป็นคาทอลิกนะครับ ใช่ ผมมีป้ายเลือกตั้งด้วยเหรอเนี่ย เห็นอยู่ในช่วงเลือกตั้งอยู่ เขาก็จะมีป้ายถูกต้องครับ สวยนะท่านนะ เหมือนแบบเป็น5ช่องพอดีเลย นะ สวยมากสวยมาก แล้วแบบมีซุ้มด้านบนด้วยครับ เนี่ยครับโอ้โห มีแบบเหมือนแบบ คิดถึงทางแบบ วาติกันอะไรเงี้ย โอ้โหเป็น ละเอียดเลยนะครับอันนี้ เป็นมุมด้านข้างที่ สวยมากๆนะ โอ้โหบอกเลย ยังไงก็ เดินไปเดินมายังไงก็ดีๆเพราะว่าข้างๆมีไซต์ก่อสร้างครับ ด้านนั้นก็ยังมีโบสถ์อีกเช่นเดียวกัน นี่ครับด้านนี้ครับ ยังมีอยู่แต่ว่า จะเข้ายากนิดหนึ่งเพราะติดไซต์ก่อสร้าง นะครับแล้วก็ด้านนี้ก็สวยครับเป็น โอ้ฟ้าสวยมาก ฟ้าสวยมากฟ้าสวยมาก คลิปสวยๆนะครับวัดดวงหทัยนิรมลของแม่พระ วัดแม่พระดวงหทัยนิรมล เนี่ยครับ เรียกได้สองชื่อ ใช่ครับ อันนี้ไม่เปิดนะครับวันนี้ไม่เปิด ใช่ๆเนี่ยด้านนี้สวย นี่ด้านนี้ สวยสวยสวย ใช่ โอ้โหนี่ด้านนี้ นะครับ มา เที่ยวโบสถ์เมืองพระประแดงกัน นะครับ โอ้ทางด้านนั้น เห็นสะพานภูมิพลด้วยนะครับ ใช่ ด้านนี้จะมี แบบองค์ประกอบด้านข้างด้วยของทางโบสถ์นี้นะครับ ใช่ สวยยังไงก็ ลองแวะมาเยี่ยมเยียนกันได้นะครับ ที่โบสถ์แห่งนี้ นี่สวยนะ มุมนี้สวยเลยแหละ นะครับ ใช่แล้วมีโอ้โหเปิดประตูด้านในเข้าได้ด้วยนะครับ นี่สำนักงานวัด ใช่ครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ นะครับกับที่นี่ครับ โอ้โหวัดดวงหทัย นิรมลของแม่พระ นะครับผมโอเคครับ ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ